สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาต่อด้วยเรื่องการวางไพ่แบบ Celtic Cross เป็นแผนผังนะคะ แผนผังการวาง Celtic Cross นะคะ ซึ่ง EP ที่1นะคะก็ไปพูดในเรื่องของ ภพเรือนใน10ตำแหน่งว่าหมายถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ EP นี้ก็จะพูด ในตำแหน่งเรื่องของวันเดือนแล้วก็ช่วงอายุจากการวางแบบ Celtic Cross เราสามารถรู้ตำแหน่งวัน แล้วก็ตำแหน่งเดือนแล้วก็ตำแหน่งอายุได้นะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มที่ตำแหน่งวันก่อนนะคะว่าใน ผัง Celtic Cross 10 ใบเนี่ยนะคะตำแหน่งวัน จันทร์ อยู่ที่ไพ่ใบไหนนะคะ วันจันทร์นะคะ เอาตำแหน่งวันอาทิตย์ก่อนกันแล้วกันนะคะตำแหน่งที่1ก่อนเนาะ ตำแหน่งที่1คือวันอาทิตย์นะคะตำแหน่งที่6คือวันจันทร์ตำแหน่งที่3คือวันอังคารนะคะตำแหน่งที่7คือวันพุธตำแหน่งที่8คือวันพฤหัสตำแหน่งที่9คือวันศุกร์ตำแหน่งที่10คือวันเสาร์นะคะ ตำแหน่งที่1วันอาทิตย์ทวนนะคะตำแหน่งที่1วันอาทิตย์ตำแหน่งที่6วันจันทร์ตำแหน่งที่3วันอังคาร ตำแหน่งที่7วันพุธนะคะตำแหน่งที่8วันพฤหัสบดีตำแหน่งที่9วันศุกร์ตำแหน่งที่10วันเสาร์นั่นเองนะคะ ตำแหน่งวันนี้ให้ประโยชน์อะไรนะคะ ทำไมอาจารย์มาสอนตำแหน่งวันนะคะให้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ นะคะเพราะเราสามารถที่จะรู้เลยว่าคนที่มาให้เราดูดวงเนี่ย เขามาเรื่องอะไร นอกจากจะจับที่เมื่อกี้ตำแหน่งที่7ตำแหน่งปัญหาใช่ไหมคะภพเรือนน่ะเป็นตำแหน่งปัญหา ที่ EP ที่1อันเนี้ยเราก็สามารถรู้จักตำแหน่งวันด้วยว่าเขามาเรื่องอะไรนะคะ สมมุตินะคะวันที่เขามาดูเป็นวันจันทร์เราก็ไปเพ่งเลยไพ่ประจำวันจันทร์ขึ้นไพ่อะไรนะคะ ถ้าขึ้นไพ่ถ้วยเขาก็ต้องมาเรื่องของความรัก ถ้าขึ้นไพ่ไม้เท้าเขาก็ต้องมาเรื่องของงานนะคะหรือถ้าขึ้นไพ่บุคคลอย่างไพ่ใบนี้เป็น Empress ขึ้นมา ก็จะต้องมีเรื่องของหัวหน้าผู้หญิงก็ได้หรือเรื่องของแม่ก็ได้หรือเรื่องของธุรกิจที่จะเติบโตนะคะหรือเรื่องการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนี่ยพูดได้เลยไพ่ Empress นะคะ ก็จะพูดแบบนั้นนะคะ แต่เราต้องดูไพ่ข้างเคียงขยายเพื่อ ได้รายละเอียดที่เยอะขึ้นเพราะว่าตำแหน่งที่6สามารถพูดต่อเชื่อมโยงกับตำแหน่งที่3รวมเข้าด้วยกันหรือตำแหน่งที่6ตำแหน่งวันจันทร์ ชิ่งลงมาตำแหน่งที่2ได้ด้วยบวกเข้าด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่เราประเมินอยู่ที่ การแบบต่อยอดต่อไปเรื่อยๆก่อนนะค่อยๆฝึกไปนะคะเดี๋ยวทุกท่านก็ จะเข้าใจว่าการอ่านไพ่ถ้าเรารู้เคล็ดลับ เทคนิค ท่านจะ ได้อะไรที่เยอะมากๆอันนี้อาจารย์บอกเคล็ดลับให้ท่านทุกท่าน เป็นวิทยาทานความรู้นะคะเพราะอาจารย์อายุมากแล้วนะอาจารย์ก็เห็นว่าก็ให้ความรู้กับคนที่ต้องการ ไปใช้เป็น ทำมาหากินใช้เป็นอาชีพได้ค่ะนักพยากรณ์เนี่ยนะคะเป็นอาชีพได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สอนฟรีไปเลยนะคะโอเค อันนี้ก็คือตำแหน่งวันให้ประโยชน์แบบนี้และอีกอย่างนะคะยังสามารถดูว่า ออกฤกษ์รถวันไหนดีถ้าเขาถามมาดูดวงวันนั้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถสมมติว่าเขาจะไปติดต่อเจรจาการค้าออกฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ว่าไปเราก็ดูที่ว่าวันอะไรดีไพ่อะไรที่ออกมาดี นะคะอย่างวันจันทร์เนี่ยออกมาดีที่วันจันทร์เราก็บอกไปวันจันทร์เพราะเป็น Empress นะคะหรือมีไพ่ใบอื่นดีด้วยอย่างวันพุธมี Emperor เราก็บอกว่า สามารถไปวันจันทร์วัน พุธก็ได้นะคะ2วันเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยแต่ถ้าใบไหนใหญ่กว่าก็ต้องเป็น Emperor เพราะ Emperor เป็นไพ่จักรพรรดินั่นเองนะคะหรือมีไพ่เหรียญอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มจำนวนวันเพื่อเป็นช้อยในการเลือกของลูกค้าได้ด้วย วันที่ไม่ควรไปก็ต้องเป็นไพ่ที่มีปัญหาขึ้นมาอย่างเป็นไพ่ Tower ไพ่ Death ไพ่ดาบพวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงละ จะเกิดปัญหาอุปสรรค อะไร ไม่สำเร็จเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็พูดไปนี่คือตำแหน่งวันช่วยแบบนี้ได้ด้วยนะคะ โอเคต่อไปนะคะตำแหน่งเดือนค่ะ ตำแหน่งเดือนก็ช่วยเหมือนตำแหน่งวันนั่นแหละค่ะว่าเข้ามาเรื่องอะไรเราก็ดูตำแหน่งเดือนนั่นแหละค่ะ พูดเหมือนตำแหน่งวันนะคะ ตำแหน่งเดือนนะคะท่าน ผู้ชมดูนะคะตำแหน่งเดือนตำแหน่งที่6เป็นเดือนมกราคม ตำแหน่งที่3กุมภาพันธ์ตำแหน่งที่7เป็นมีนาตำแหน่งที่8เมษายนนะคะ ตำแหน่งที่9เป็นพฤษภาคมนะคะตำแหน่งที่10ก็เป็นมิถุนายน ครบแล้วทีนี้ เขามี12เดือน เราก็ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เมื่อกี้เป็นมิถุนาเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่7ก็จะต้องเป็น กรกฎาสิงหาควบไปเลยค่ะกรกฎาสิงหานะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่8กันยาตุลาตำแหน่งที่9เป็นพฤศจิกายนแล้วก็ตำแหน่งที่10ก็เป็นธันวาคมนั่นเองนะคะ อย่างช่วงนี้เขามา เดือนนี้เดือน สิงหาคมเราก็มาดูตำแหน่งที่7เลยนะคะ เราก็พูดเลยสิงหาคมเป็นยังไงเดือนนี้เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น กันยาตุลาเป็นยังไงมีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะพฤศจิกาล่ะเป็นไพ่อะไร ตำแหน่งสุดท้ายธันวาคมเป็นเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่6กับตำแหน่งที่3จะเป็นมกราคมของปีหน้าคือปี66นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่6ก็เป็นมกราคมของ66นะคะตำแหน่งที่3ก็จะเป็นกุมภาพันธ์ของ ปี66นั่นเองนะคะก็จะไปเริ่มที่ตรงนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคจบเรื่องของตำแหน่งเดือนนะคะเราจะมาต่อด้วยตำแหน่งอายุค่ะ ตำแหน่งอายุก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งที่จะทำให้เราทราบเรื่องราวของ ลูกค้าที่มาดูดวงกับเราอะนะเข้ามาเรื่องอะไรนี่เป็นจุดพยากรณ์ที่สำคัญเลยนะคะจุดพวกนี้ นะคะนักพยากรณ์สามารถเอาไปใช้ได้เลยอายุ ไล่ยังไงตำแหน่งอายุนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะจะเป็นอายุ10ถึง13ปีเพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นเราก็ไม่อยากดูให้แล้วนะคะที่จริงเด็กๆเนี่ย ถามว่าดูได้ไหมแต่ คือเด็กเขายังไม่มีเรื่องราวอะไรมากล่ะค่ะนะคะก็น้อยนะที่ จะมาดูเด็กๆนะคะแต่อาจารย์ก็เคยดูให้เด็กนักเรียนก็เยอะพอสมควรตอนที่นั่งอยู่ โรบินสันบางรักบาซ่าก็จะมีเด็กอัสสัมเด็กที่ไหนเยอะมากแหละค่ะพวกเด็กนักเรียนมาดู ก็สามารถไล่ตามอายุนี้ได้นะคะแต่ถ้าเด็กมากเกินไปก็อยากให้ เขาเรียกว่าพ่อแม่มาดูมารับรู้ได้ด้วยนะคะแต่การดูดวงให้เด็กเราต้องมีจรรยาบรรณโหนมากๆนะเราจะต้อง สามารถที่จะเขาเรียกว่า control หรือ เหมือนกับนำพาเด็กไปสู่สิ่งที่ดีให้ได้เพราะจากที่อาจารย์ดูดวงเด็กมาส่วนมากเขาจะมีปัญหาครอบครัวไม่เข้าใจกับพ่อแม่นู่นนี่นั่น อาจารย์คนหนึ่งเลยนะคะที่จะพยายามที่จะพูดอธิบายให้เห็นถึงความเข้าใจความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็อยากให้นักพยากรณ์ทุกท่านเนี่ย พยายามสอดแทรกคติหรืออะไรให้กับเด็กๆที่มาดูดวง โดยเฉพาะพวกที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ โอเคมาต่อนะคะ อายุนะคะตำแหน่งอายุนะคะตำแหน่งที่4เป็นตำแหน่งอายุ10ปีถึง13ปีก็คือ10 11 12นะคะตำแหน่งช่วงอายุนะคะพอใบที่5ก็จะเป็น14 15นะคะ14ปี15ปี พอตำแหน่ง โทษทีค่ะตำแหน่งที่5เนาะ14ปี15ปีตำแหน่งที่2จะเป็น16ปีนะคะ พอ17 18ก็จะขึ้นไปที่ตำแหน่งที่6เป็นอายุ17ปี18ปีนะคะพอตำแหน่งที่3ก็จะเป็น19ปี นะคะพอ19ปีปุ๊บ20ลงมาที่ตำแหน่งที่4อีกครั้งหนึ่งนะคะวนลงมาตรงนี้20ถึง23ปี พอ อายุ24ลงมาตำแหน่งที่5อีกครั้งหนึ่ง24ถึง10ถึง25ปี นะคะ26ขึ้นไปที่ตำแหน่งที่2นะคะ26ปี แล้ว27ปีถึง28ปีจะอยู่ที่ตำแหน่งที่6นะคะ29ปีจะอยู่ที่ตำแหน่งที่3นะคะแต่บางท่านก็อาจจะบอกตำแหน่งที่6เป็น27ปีตำแหน่งที่3เป็น28 29ปีก็ได้นะคะก็สามารถที่จะกำหนดด้วยตัวเราเองดูแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่7ค่ะก็จะเป็นตำแหน่งอายุ30 31 32พอตำแหน่งที่8ก็จะเป็น33 34 35นะคะพอตำแหน่งที่9ก็จะเป็น36 37 38นะคะตำแหน่งที่10ก็จะเป็น39 40นะคะอายุ39ปี40ปีจะอยู่ที่ ตำแหน่งที่10นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะแต่ถ้าคนเขามาดูอายุเขา50ล่ะ ไล่ยังไง เราก็ไปเริ่มต้นที่ใบตำแหน่งที่6ใหม่นะคะเมื่อกี้40อยู่ใบนี้ใช่ไหมอายุ40 39 40อยู่ใบนี้ ตำแหน่งที่6ก็จะเป็น41 42 43นะคะแล้วก็ตำแหน่งที่3ก็จะเป็น44 45 46ตำแหน่งที่7ก็จะเป็น47 48 49ตำแหน่งอายุนะคะพอตำแหน่งที่8ก็จะเป็น50 51 52ตำแหน่งที่9ก็จะเป็น53 54 55ตำแหน่งที่10ก็จะเป็น56 57 57ปี ถ้าเขาอายุมากกว่า57ปีเราก็ต้องมาวนที่ตำแหน่งนี้ใหม่นะคะก็คือตำแหน่งที่6ก็จะเป็น58 59 60ถ้าเขาอายุมากขึ้นไปอีกก็มาวนตรงนี้เป็น61 62 63ลงมาข้างล่างเป็น64 65 66เนี่ยแหละค่ะไล่วนไปแบบนี้แค่นั้นเองตำแหน่งอายุนะคะ ตำแหน่งอายุเวลาคนเข้ามาดูดวงกับเรานี่สำคัญมากนะคะ ต้องถามเขาทุกครั้งเลยค่ะนะคะว่าเขาอายุเท่าไหร่ นี่เป็นจุด พยากรณ์ที่สำคัญเลยที่อาจารย์ใช้มา10 กว่าปีแล้วเนาะ เขามาหาเรามาดูดวงกับเราด้วยเรื่องอะไรคุณไม่ต้องไปถามเขาเลย คุณจับตำแหน่งวันตำแหน่งอายุตำแหน่งเดือนเนี่ยคุณตอบได้หมดเลยนะคะ เขาอายุ25 ปีเราก็ดูเลยไพ่ใบนี้ขึ้นอะไรจับเชื่อมโยงเข้าด้วยกันจะได้ ดีเทล รายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเรารู้เลยจากตำแหน่งอายุนะคะหรือเขาอายุ40เราก็ไปอยู่ดูที่ตำแหน่งที่10ว่า ไพ่ใบเนี้ย สื่อถึงเรื่องอะไรเราก็จะสามารถรู้เลยว่าคนที่มาให้พยากรณ์เนี่ยเขามีปัญหาอะไร มีเรื่องราวอะไรแค่จับจุด อายุเขาแค่นั้นเองนะคะสามารถที่จะตอบได้และสามารถที่จะพูดอดีตที่ผ่านมาในช่วง ที่เกิดขึ้นจากตำแหน่งอายุได้ด้วยโดยที่ เคล็ดลับอันนึงนะคะถ้าเราอยากให้ลูกค้าประทับใจ เพราะเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราพูดมันตรงเนี่ยมันจะโดนใจเขามากๆในเมื่ออดีตตรงทายตรงอนาคตก็ต้อง แม่นยำใช่ไหมคะลูกค้าก็ต้องคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งอดีตเขามีปัญหาเราก็พยากรณ์ไปอย่างคนที่มาเนี่ยอายุสัก40แล้วไพ่อายุ33 34 35เขาเป็นไพ่ Tower แล้วตำแหน่งความรักเขาเป็น5ถ้วยแสดงว่า เลิกราหย่าร้าง หรืออันนี้เป็น Tower อันนี้เป็นไพ่งานธุรกิจหน้าที่การงานเขามีปัญหาย้ายงานย้ายบ้านไหมช่วงนั้น เราก็สามารถที่ย้อนอดีตเขาไปแล้วจะทำให้รู้จังหวะชีวิตช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเขา นะคะแล้วเราก็มองไปอนาคตในเมื่อกี้เขาอายุ40เราก็มองว่าต่อไปเขาจะดีขึ้นไหมก็ไปดูช่วงอายุ41 42 43ชีวิตเขาจะเป็นยังไงเราก็ไล่ไปตามช่วงอายุนั่นเอง นะคะ นี่ก็คือ โทษนะคะอาจารย์ <laughs> วาง ผิดพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้มองเห็นกันชัดหรือเปล่านะคะขอโทษทีนะคะนี่แหละค่ะก็คือการวางผังไพ่เซลติคอร์สในการบอกภพเรือนบอกตำแหน่งวันตำแหน่งเดือนตำแหน่ง อายุนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอฝากเรื่องของการวางไพ่เซลติคอร์สไว้แค่นี้ ไว้มีโอกาสอาจารย์ก็จะนำเสนอ เรื่องราวดีๆเรื่อยๆนะคะส่วน การโยงหน้าไพ่การอ่านดวงสดๆอาจจะมีสักวันที่มีโอกาสไลฟ์สดแล้วก็ อ่านดวงให้ท่านที่เข้ามา เรียนไพ่กับอาจารย์แล้วได้รู้วิธีการขยายดวงหรือการอ่านดวงแบบไหน ถูกใจแม่นยำชัดเจนให้ลูกค้าได้นั่นเอง เจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ